ผมได้เป็น เอ่อ นายอำเภอนะ ระวังไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
Bruh.
จะเป็นไร โอ้ยไม่เล้าใจเลยได้เป็นผู้บริสุทธิ์เขาบอกว่าสามเปอร์เซ็นต์จะได้เป็นเออ
Bruh.
เอ้ยอะไรวะขึ้นมาแม่ง กูจะซ่อนในนี้แหละเอออุ้ยชนะเออ ชนะแล้วชนะแล้วเย้ ชนะแล้วเต้นดีกว่า
Bruh.
เฮีย เฮีย กูตกใจหมดเลยเฮียหมดแล้วนะครับผมขอบคุณนะฮะที่ดูคลิปผมจนจบแล้วก็อืม อย่าลืมไลค์เกมผมด้วยนะครับโอเคครับ ถึงเวลาที่ต้องปิดคลิปแล้วนะครับขอบคุณครับที่ดูคลิปผมจนจบ